อ้าวสวัสดีครับนี่จะพามาดูบ้านเจ้าของบ้านมาด้วยเจ้าของบ้านเป็นฝรั่งเนี่ยผมจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ยนี่บ้านหลังสวยๆนะ
Gonna make อันนี้กัน โอ้ร้อนเลย พิซซ่า working ด้วย my god
อยู่ที่แก่งคอยทับกวางสระบุรี
hot เนี่ย
Well, yeah,
ไปคุยกับพี่เขากันเนาะเป็นไงบ้างโอ้ยลงมาจากถนนมิตรภาพแค่กิโลเดียวเองเข้ามาทางสวนมิ่งขวัญนะ
I get F hot with you
เนาะ ไปคุยกัน
Very hot.
later
ไปคุยกับพี่กันนี่ใบหลังนี่หมดนี่
And FF hot.
เลย
Do we wave or do we
ครับสวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือคุณหญิงไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับนี่วันนี้มาเที่ยวอีกวันหนึ่ง แนะนำตัวนิดนึงคุณหญิงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนั้นคือมาแล้วแต่ไม่เจอคุณหญิงไงคุณหญิงเราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่ทับกวางค่ะตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ
ทับกวางแก่งคอยสระบุรีจริงไหมครับที่ผมบอกว่าเข้ามาจากมิตรภาพเนี่ยถนนใหญ่เลยอ่ะนิดเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนิดเดียวค่ะ
กิโลหนึ่งได้ไหม
ประมาณโลนิดๆมิ่งมงคลค่ะ
มันเข้าตรงสวนมันมิ่งอะไรนะ มิ่งมงคลดังนะติดถนนมิตรภาพใหญ่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใครขับขึ้นไปทางอีสานนี่ต้องเห็นแน่เลย
เห็นแน่นอนค่ะ
คุณหญิงอันนี้เป็นบ้านของคุณหญิงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
162ตารางวาค่ะ
นี่ผมเห็นป้ายมันสะดุดตารบกวนคุณหญิงต้องป้ายนิดนึงสิครับ อันนี้ของคุณหญิงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
162 ตารางวานี่4ห้องนอนเหรอฮะ
สี่ห้องนอนค่ะ
4 ห้องนอน3ห้องออฟฟิศด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้รถมา3ห้องน้ำนะครับ 1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องเก็บของ
ใช่ค่ะ
อันนี้เบอร์ใครครับเนี่ยฮะ
เบอร์หญิงเองค่ะ
0618325431นี่นะ
ถูกต้องค่ะ
คุณหญิงขาย2.7 ล้านใช่ไหมครับ
2.7 ล้านค่ะ
อ๋อมีรถบ้างไหมในช่วงนี้อันนี้ผมมาถ่ายทำไปเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วแล้วเห็นว่าหลุดมาจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณหญิงลดได้เท่าไหร่ถ้าลด
ลดได้ตอนนี้ขอสุดๆเลยก็2.4 ล้านค่ะ
2.4 ล้าน
ค่ะ
โอ้ทำไมลดเยอะจัง
เราอยากขายให้ได้ไวๆอ่ะ
ทำไมนึกมีเหตุผลในการขายไหมครับ
พอดีว่าเราไป ซื้อที่ทำธุรกิจอยู่อีกที่หนึ่งค่ะแล้วมันต้องไปกลับไปกลับอ่ะเราไม่ไหว
อ๋อ คุณหญิงไปทำธุรกิจที่ไหนขออนุญาตนะถ้าเกิดผมถามอะไรล่วงเกินไปขออนุญาตนะฮะ
ยินดีค่ะเปิดธุรกิจบ่อปลาค่ะ
ไกล ที่ไหนครับ
หนองโนค่ะ
หนองโน่มันคือที่ไหนกันล่ะฮะ
หนองโนมันคือ ตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ
อ๋อจังหวัดเดียวกัน
จังหวัดเดียวกันค่ะ
จากนี่กี่กิโลครับ
30 กว่าโลค่ะ
30 กิโลก็คือขายเหตุผลเพราะว่าจะย้ายไปทำธุรกิจที่นู่นหรือไปปลูกบ้านที่นู่น
ไปปลูกบ้านที่นู่นด้วยค่ะ
คุณหญิงพาดูรอบข้างๆนิดหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เนี่ยมันออกไปมิตรภาพไปทางไหนครับ
ตรงไปนี่ก็ได้ค่ะตรงไปทางนี้ได้แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่
อ๋อ มีภูเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีภูเขาด้วย
สวยมาก
พี่ผู้ชายเขาเป็นฝรั่งเนาะ
ฮะ ฝรั่งฝรั่งเปล่าใช่ฝรั่งไหม
ทักทายทักทาย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ <laughs> นิดหน่อย
อายุฝรั่งอายุฝรั่ง
ฝรั่ง50 50
50 50
50
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็สามารถออกไปถนนมิตรภาพได้เหมือนกัน
50เดี๋ยว คุณหญิงนิดนึงฮะเดี๋ยวงงตรงออกไปเนี่ยนะประมาณสัก300
ค่ะ
เมตรได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายขึ้น
เลี้ยวซ้ายประมาณ1 กิโลค่ะแล้วเลี้ยวซ้ายอีกก็เจอถนนมิตรภาพแล้วค่ะ
แสดงว่าจากนี้ไปมิตรภาพก็ไม่เกินกิโลครึ่ง
ไม่เกินค่ะ
ที่นี่เขาเช่าเป็นห้องเช่าหรืออะไรครับ
เป็นห้องเช่าค่ะเป็นห้องเช่า
เนี่ยนะ มีห้องเช่าเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะเงียบไม่เสียงดังไม่รบกวน
บ้านคุณหญิงนี่ติดรั้วสีฟ้านี่หมดเลย
ใช่ค่ะ
หมดเลยนะครับ
อาณาเขตรั้วสีฟ้าค่ะ
ทำไมถึงเลือกสีฟ้ามีคนถามมาเยอะจัง
เชลซี
อ๋อชอบสีนี้เลยเชลซีนี่เลยอ๋อเป็นแจ้งว่าเป็นคนเลือก
<laughs> ใช่ค่ะ
ขออนุญาตพาเดินดูข้างในขอบคร่าวๆขอบเขตหน่อยก่อนได้ไหมฮะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะเชิญค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ไม่ใช่ป้ายนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ต้องเป็น 2.4 นะครับ
2.4 ค่ะ
2.4 ล้าน โหน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ อ๋อรู้แล้วเจอต้นตำรับแล้วทำไมถึงเป็นสีนี้อ๋อ มีคนถามผมเยอะเลยทำไมเป็นสีนี้
<laughs> นั่นไง
อ๋อ
ไม่ใช่เกิดวันศุกร์
อ๋อ ส่วนนี้เป็นอะไรข้างหน้านี่ครับ
ข้างหน้าเป็นออฟฟิศค่ะ
ออฟฟิศ
ใช่ค่ะ
นะครับออฟฟิศคือเอาไว้ ทำงานได้
ทำงานได้เก็บของได้ห้องไลฟ์สดห้อง live stream มาตรงนี้เลย
คือ อ๋อทำเลมันดีคุณหญิงไม่เสียดายเหรอ
เสียดายค่ะแต่ว่าความใฝ่ฝันของสามีคืออยากมีบ่อปลา
เอาไว้ให้คนตกอย่างนั้น
ใช่เราแยกร่างกันไม่ได้
อ๋ อเลยก็ต้องไปอยู่ที่นั่นเข้าใจเหตุผลแล้วครับ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวขอส่องนิดนึงนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะแต่ไม่เข้าไปนะครับขออนุญาตนิดนึงผมให้เกียรตินิดนึงฮะ
อะค่ะ ตามสบาย
คือเจ้าของบ้านยังอยู่ผมก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนนี่
ค่ะช่วงนี้ก็เก็บของออกย้ายไปทางนู้นบ้างค่ะ
เอ้าแสดงว่ามีบ้านแล้วดิครับ
ไม่ค่ะเช่าเขาอยู่เหมือนกัน
อ๋อก็เลยเริ่มเก็บของย้ายไปทางนู้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่เกิดมีใครซื้อนี่แอร์ให้ไหม
ค่ะ
ให้ไหม
ตกลงกันในข้อสัญญาดีกว่าค่ะ
ให้โทรมาคุย
ใช่ค่ะ
ราคาอย่าเพิ่งต่อเพราะลดมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ลดมาสุดแล้วนะครับอันนี้คือเฮ้ยคุณหญิงผมลืม
ใช่
อันนี้คือห้องโถงหนึ่งห้อง
หนึ่งห้องค่ะหนึ่งห้องสามารถกั้นเป็นอีกห้องหนึ่งก็ได้เพราะเราทำประตูให้แล้ว
ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอันเนี้ยกั้นไว้แล้วเรียบร้อย
และ อีกหนึ่งห้อง
อีกหนึ่งห้อง
อ๋อทำเป็น3ห้องเลยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะได้
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่บ้าน
พื้นที่ที่บ้านค่ะ
แล้วอันนี้อะไรคุณหญิง
ก็จะ อันนี้จะเป็นสวนค่ะ
อ๋อเป็นสวน
ที่ติดไว้ตรงนี้เพราะว่าอเวนเจอร์เรากัดแหลกอเวนเจอร์คือหมา
<laughs> คือคุณหญิงชอบเลี้ยงหมา
ใช่ค่ะก็
นี่
ที่ติดกรงฉีกไม่ใช่อะไรเพราะเหล็กเขากัดหมด
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละฮะเจ้าตัวดีที่คอยกั
<laughs>
<laughs> ดต้นไม้ใช่ไหม
เหล็ก
กัดเหล็กเลยนะอ๋อโอ้
นี่ไงกัดเหล็ก ก็เลยว่าต้องกั้นเพื่อว่าเป็นเมื่อก่อนทำสวนให้มันเป็นขอบเขต
ไม่ทำ ให้มันเป็นขอบเขต มันจะได้ไม่มารบกวนเรา
เพราะว่า อันนี้เมื่อก่อนเราทำเป็นบ่อปลา
ข้าง ตรงไหนฮะ
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวขอชมนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ผมมาครั้งที่2แล้วครั้งแรกผมก็เสียดาย นี่อ๋อเป็นบ่อปลาแต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ไม่ได้เลี้ยงแล้วเราย้ายไปบ่อดินแล้วค่ะ
ขอโทษนะครับปลาที่ตกเป็นปลาอะไร
เป็นพวกปลากระโห้ปลาเกมค่ะปลา
อ๋อ คุณหญิงแถวนี้
สายพันธุ์ทั่วไป
คุณหญิงพูดก่อนขออนุญาตที่เมื่อกี้ผมพูดแทรกผมไม่ได้ยินเสียงปลาอะไรนะฮะ
พวกปลากระโห้ปลาเบิกปลาอะไรอะไรใหญ่ๆที่บ่อตกปลาเขานั่นกันน่ะ
อ๋อครับผม
คือปลาใหญ่
ครับผมนี่ให้ดูป้ายอันนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละต้นกำเนิดสีฟ้า
ต้นกำเนิดสีที่มันโดดเด่นขนาดนี้โอ้โห very good
<laughs>
<laughs> โอ้สวยครับสวยสวย
ใช่ค่ะ
ข้างในกี่ห้องนอนขออีกเที่ยวนึงฮะ
ข้างในทั้งหมด4ห้องนอน
4ห้องนอน
หนึ่ง ค่ะ1ห้องโถงใหญ่
ครับ
1ห้องครัวใหญ่ 3ห้องน้ำ
ครับ ในพื้นที่นี้คือง่ายๆว่าเต็มกันหมดเลย
เต็มหมดแล้วค่ะ
เหลือที่โล่งคือตรงนี้เท่านั้นแหละเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
คือผมชอบตรงนี้เพราะว่ามันมีภูเขาล้อมรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนู้นก็เป็นภูเขา ฝั่งนู้นก็เป็นนะ แต่ตึกอะไรพวกอาคารมันบังใช่ไหมฮะ
อุ้ยแต่ถ้าหน้าลมมาช่วงปลายปีเนี่ย
สวย
สวยลมเย็นตลอดเลยค่ะ
เย็น ถ้าใครนึกไม่ออกนึกถึงสวนมิ่งมงคลอย่างเดียวเข้ามา1
ใช่ค่ะ
กิโลกว่าๆผมขอดูในบ้านนิดเดียวได้ไหมนิดเดียวนะขออนุญาตนะฮะ
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตละลับเราลงนิดเดียว อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน่อยเดียว
ลกลกหน่อยนะ
เพราะกำลังจะย้าย นี่แหละแค่นี้แหละคุณหญิงฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือเป็นฝ้า แผ่นเรียบนะครับกระเบื้อง
ค่ะ
เนี่ย แล้วอีก 2-3 ห้องมันเข้าไปทางนู้นใช่ไหมฮะ
ในใช่ค่ะเข้าไปในนู้นแต่นั้นในนี้จะมี 3ห้อง
อ๋อ
ตรงนี้จะมีอีก1ห้องแล้วนี่คือห้องโถงใหญ่
เฮ้ย ผมว่าราคานี่คุ้มค่านะ2.4 ล้านในพื้นที่เกือบครึ่งไร่เอาง่ายๆ 162ก็เกือบครึ่งไร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ในขอบเขตเป็นสัดเป็นส่วน
ทำเลเขาดีผมยอมรับว่าทำเลเขาดีเดี๋ยวขออนุญาตส่องตรงนี้นิดนึงครับ
ส่งอเวนเจอร์
นี่แหละเจ้าตัวนี่เลยนี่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  เห่าผมด้วย
ข้างใน
กี้
มีห้องเก็บของอีกนะคะข้างใน
อ๋อ ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยเราย้ายไปเนี่ยน้องหมาก็ไปด้วย
ก็ไปด้วยอะค่ะ
ผมเขารักมาก
แต่ถ้าเจ้าของใหม่จะเอาเราก็ไม่ได้ว่า
มันจะไม่คุ้นเคยคุณหญิง
<laughs> ขายบ้านแถมหมา
มันจะไม่คุ้นเคยครับ อันนี้ไว้จอดรถ
<laughs> จอดรถได้ค่ะ
โอ้พื้นที่มันสวยนี่นี่นี่คุณหญิงครับวิวนี้เลย
ใช่
วิวภูเขาเลยนะครับ
แล้วก็พระอาทิตย์จะตกที่ตรงห้องครัวหน้าต่างห้องครัวทุกวัน
พระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นนั่นคือทิศตะวันตก
ใช่ ใช่ค่ะจะตกอยู่ตรงหน้าต่างห้องครัวทุกวัน
แล้วอันนี้ทิศอะไรคุณหญิงครับ
หญิงไม่ค่อยรู้จักทิศเลย
ตะวันตกปุ๊บตรงนี้ก็ต้องตะวันออก
ใช่อันนี้ตะวันออก
พูดง่ายๆคือตะวันออกอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะ
เย็นร้อนไหมช่วงเย็น
ไม่ค่ะ
แถวนี้ถามขออนุญาตถามเลยนะคุณหญิงนะ
ค่ะ
ขโมยกระโจนเยอะไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
คือคนเขาจะซื้อที่เนี่ยถ้าเกิดมีคนอยู่เยอะๆเนี่ยสิ่งที่คนเขากลัวตามมาคือเรื่องของโจรขโมยต่างๆไม่มี
ไม่มีค่ะหญิงรับประกันตั้งแต่อยู่นี่มาไม่มีจริงๆ
สบายใจได้เหตุผลเราก็บอกแล้วว่าจะขายเพราะว่าเราจะย้ายไปปลูกบ้านใกล้ๆแหล่งทำมาหากินของเราพูดง่ายๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นแล้วราคาอย่าเพิ่งลดคุณหญิงพูดเบอร์คุณหญิงอีกรอบนึงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ สนใจติดต่อโทรมาได้ที่ 061-832-5431 ค่ะ
ครับ ครับ ก็ลองโทรมาดูแล้วมาดูที่นี่คุณหญิงอยู่นี่ทุกวันไหมหรือต้องนัด
ต้องนัดค่ะแต่ว่าทุกวันจะมีแม่บ้านมาค่ะ
เพราะ แม่บ้านมาคอยทำความสะอาดมาคอยดูแลให้แต่ถ้าเจอคุณหญิงจะง่ายกว่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เจอปุ๊บก็คือตกลงคุยกันได้เลยของในบ้านหรือของในที่นี้ก็บอกแล้วว่าต้องให้มาคุยที่นี่กัน
ใช่ ใช่ค่ะเรื่องเฟอร์นิเจอร์นอกเหนือนั้นให้มาคุยกันค่ะ
ว่าให้ งานนี้เราสร้างบุญกันคุณหญิงรู้เลยใช่ไหมฮะ
รู้ค่ะ
ก็คือง่ายๆเลยขายได้ผมไม่ขอรับค่าตัวแม้แต่1 บาทค่าตัวได้ทำบุญทั้งหมดเลยสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่ลพบุรี
ใช่ค่ะ ใช
คุณหญิงไป่มาแล้ว
ไปมาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหญิงได้บุญผมได้บุญคนซื้อก็ได้บุญด้วย
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ มูลค่าบ้านคุณหญิงลืมถามนิดนึงขออนุญาตมาว่าจะจบแล้วลืมเลยบ้านนี้สร้างปีอะไรครับ
อ่าหญิงอยู่มาตรงนี้4 ปีแล้วก่อนหน้านั้นอีกอะค่ะเพราะหญิงซื้อต่อจากเจ้าของเดิม
อ๋อประมาณได้ไหม
อืม How many years for this house before we take over?
It's 3 years, isn't it?
No, before we take over.
How long what?
Before we take over this house.
It's about 3 years, isn't it?
ไม่ใช่ น่าจะประมาณอยู่ที่6 ปีได้ประมาณเนี้ยค่ะ
ที่สร้างนะ6 ปีเอาคร่าวๆพอแล้วกันอ๋ออันนี้โอเคอันนี้เป็นโฉนดคุดแดงด้วย
ใช่ค่ะ คิดว่า ค่ะ ชุดแดงค่ะใช่ค่ะ
สบายใจได้ อ่ะคุณหญิงวันนี้เราสมควรกับเวลาแล้วก็ขออวยพรให้คุณหญิงได้ขายไวๆนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าน้ำมันในการเดินทาง ขอให้ได้สร้างบ้านใหม่ได้สมดังใจแล้วก็คนซื้อได้ที่นี่ได้ที่สวยๆทำเลทองไป บ้านนะบางคนคุณหญิงเขาบอกว่าเอ้ยไม่เท่าไหร่แต่ผมว่าทำเลนี้อันดับหนึ่งเลยนะแถวนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับคุณหญิงขอบคุณมากครับคุณหญิงครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ
ครับ